สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตริย์ให้กับผู้ที่เกิดปีเถาะ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีเถาะนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีเถาะครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีเถาะประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีความคล่องตัวสูงนั่นเองนะครับ เก่งในด้านของบริหารจัดการ และที่สำคัญก็คือว่านอกจากจะเก่งแล้วก็ยังแกร่งด้วย คือไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ หนักเบาเอาสู้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวปีเถาะนั้นจะได้ตัดสินใจอะไรครั้งสำคัญสำคัญนั่นเองนะครับ การตัดสินใจของท่านในครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากลำบากใจ หนักใจพอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดี คล้ายๆกับว่ามันสองจิตสองใจรักพี่เสียดายน้องอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวท่านเองนั้นจำเป็นต้องเลือกสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั่นเอง ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงพินิจพิจารณาให้ดีแล้วจงกล้าตัดสินใจ การตัดสินใจของท่านในครั้งนี้มันอาจจะเจ็บ แต่ว่ามันจะจบ ระยะยาวนั้นจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดปีเถาะนั่นเองนะครับ ชาวปีเถาะครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทางไลน์ดีที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้าง นี่คือไพ่ The Magician ไพ่ The Magician ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นมีโอกาสที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ เช่นเริ่มงานใหม่ทำโปรเจกต์ใหม่ คือจะได้ทำอะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับ ดวงชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง บางทีสิ่งที่ผู้ที่เกิดปีเถาะจะได้ทำจะได้เริ่มนั้น อาจจะไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแบบนี้ก็ได้ หรือไม่บางทีมันอาจจะเป็นพรสวรรค์พิเศษ ความสามารถพิเศษที่มีอยู่ในตัวตนของท่านก็ได้ หรือไม่ก็หมายความว่าสิ่งที่ท่านจะได้ทำนั้น มันอาจจะไม่ตรงกับสายงาน หรือว่าไม่ตรงกับสิ่งที่ท่านนั้นได้เรียนมาอย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่เป็นไรนะครับ คนที่ได้ไพ่ The Magician นั้น ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความสามารถเรียนรู้อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่บนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลขแปดแนวนอนก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นมือด้านขวาถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดินก็บ่งบอกว่าผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นเป็นคนที่เป็นสื่อกลางตัวกลางระหว่างเบื้องบนลงมาอย่างโลกมนุษย์ถ้ามันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับตัวท่านทั้งด้านดีและไม่ดีก็ตามแต่มันมักจะมาปรากฏในความฝันหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งอยู่ในจิตในใจของท่านแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นในลักษณะแบบนี้ถ้าตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภมันจะมาจากความฝันคือความฝันของท่านนั้นบางทีอาจจะเอามาแปลมาตีเป็นหวยเป็นเบอร์ในลักษณะแบบนี้มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากความฝันนั่นเองนะครับแต่ว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้ด้านไม่ดีก็คือว่าคิดมากวิตกกังวลได้ยินได้ฟังเรื่องใดมาก็เก็บมาคิดมาเครียดในลักษณะแบบนี้ตีตนไปก่อนไข้แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับขอให้ตัวท่านเองนั้นจงอยู่กับปัจจุบันอดีตมันผ่านไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงอย่าไปพะวงมากนักนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่นะครับนี่คือไพ่สี่ไม้เท้าไพ่สี่ไม้เท้าคือสิ่งนี้หรือเปล่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะออกมาทำธุรกิจกิจการของตัวเองมาทำอาชีพอิสระแบบนี้ก็ได้จริงๆแล้วคนที่ได้ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเขาบอกว่าทำงานอยู่ที่ไหนนั้นก็อยู่ได้นานเพียงแต่ว่าโอกาสเจริญเติบโตโอกาสก้าวหน้านั้นมันค่อนข้างช้ามันค่อนข้างมีน้อยนั่นเองหลายๆคนอาจจะใจร้อนก็ได้อยากจะออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองบ้างในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับมาหาประสบการณ์ใหม่ๆจะมีโอกาสได้ทำในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Star ไพ่ The Star ก็คือไพ่แห่งความหวังไพ่ The Star ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นเป็นดวงชะตาขาขึ้นแล้วล่ะมีโชคมีลาภอย่างแน่นอนคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าทุกโศกต่างๆนั้นมันเริ่มจะลดน้อยถอยลงแล้วนะครับโชคลาภสิ่งดีๆมันเริ่มจะเข้าหาผู้ที่เกิดปีเถาะแล้วนั่นเองนะครับไพ่ The Star เนี่ยยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีเถาะท่านใดที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างขายอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายหรือว่าขายเฟอร์นิเจอร์ผลิตเฟอร์นิเจอร์รวมไปถึงบางท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการปลูกต้นไม้ปลูกหญ้ารับออกแบบจัดสวนตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้นะครับงานด้านนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นไพ่ The Star ยังอาจจะตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีเถาะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเอาช่างมาปลูกบ้านมาสร้างบ้านมาต่อเติมมา renovate บ้านแบบนี้ก็ได้บางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เครื่องประดับต่างๆเข้าบ้านอย่างนี้ก็ได้หรือว่าบางท่านนั้นให้คนมาตัดหญ้าให้คนมาจัดสวนปลูกต้นไม้แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Star ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีนั่นเองนะครับหรือไม่ไพ่ใบนี้ก็ตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นถ้าหากว่าทำธุรกิจการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์เนี่ยจะดีนะครับเช่นเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าให้เช่าวัตถุมงคลมีแผงพระให้เช่าหรือว่าเช่าพวกเครื่องรางของขลังในลักษณะแบบนี้ขายอุปกรณ์การเรียนหรือว่าชุดนักเรียนนักศึกษาชุดลูกเสืออะไรประมาณนี้ก็จะดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับคนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลงานด้านนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีเถาะมีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านบางท่านก็ทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานบางท่านได้ไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เป็นต้นส่วนบางท่านนั้นในช่วงนี้สนใจในธรรมะศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลในธรรมหรือว่าก็คือหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนบางท่านนะฮะถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะยกระดับจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้นสนใจเกี่ยวกับธรรมะบางทีบางท่านนั้นอาจจะขอลาบวชเจ็ดวันสิบห้าวันแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้จริงๆแล้วคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่เจ็ดดาบไพ่เจ็ดดาบสิ่งที่ต้องระมัดระวังหน่อยก็คือว่าบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานเทาๆธุรกิจเทาๆธุรกิจกลางคืนผับบาร์คาราโอเกะของผิดกฎหมายของหนีภาษีหรือว่าการลุ่มหลงเกี่ยวกับของมึนเมาทั้งมวลในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไพ่ใบนี้เนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะถูกลักขโมยข้าวของของมีค่าอย่างนี้เป็นต้นต้องเก็บให้ดีนะครับ ไพ่อีกใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่เดทที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับอากาศเย็นๆนั้นเริ่มจะหมดไปอากาศร้อนจะเริ่มมาและที่สำคัญก็คือว่าอาจจะมีฝนฟ้ามาด้วยก็ได้นะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์สภาพร่างกายของคนเรานั้นปรับตัวไม่ทันมันมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายฉะนั้นต้องดูแลด้วยนะครับบางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นโดยตรงกับผู้ที่เกิดปีเถาะก็ได้เพราะว่าตำแหน่งที่หกกับตำแหน่งที่สามเนี่ยเป็นตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคือคนใกล้ตัวก็ได้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหนักในลักษณะแบบนี้ดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้จะไปลดทอนการแสดงผลการแสดงอำนาจของไพ่เคราะห์ลงได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับแทนที่ไพ่เดทนั้นจะแสดงผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะแสดงผลได้เพียง สี่ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้น และถ้ามีไพ่ใบนี้แล้ว อยากให้ผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นได้ไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน เช่น ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชน ลองทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน ไปไหว้พระไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลักษณะแบบนี้ หรือว่าจะทำบุญด้วยการปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว ถือศีล หรือว่าบางทีบางท่านนี่นะครับ อาจจะสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านก็ได้ เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิดู ห้า นาที สิบ นาที แผ่บุญแผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะทำบุญอะไรก็ได้ตามความเชื่อของท่านทำแล้วสบายใจนะครับ อย่างเช่นบางทีบางท่านนี่นะฮะอาจจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆ ถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆ ทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์ ร่วมบริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมเมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ หรือว่าอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดปีเถาะเลยก็ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีเถาะกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านประจำเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้คือไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่แปด ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าการเงินการทองของท่านนั้นจะปังมากๆจะดีมากๆ เพราะว่านี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเองนะครับธุรกิจการค้าการขายการงานของท่านนั้นจะปังมากๆนั่นเองนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์การค้าการขายที่มันเคยเงียบเหงามันจะดีขึ้นมากๆยอดขายผลกำไรก็จะกลับมาดีมากๆนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นบางทีบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภอย่างไม่คาดฝันได้เงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับบางท่านนี่นะครับที่มีโชควาสนาดีนั้นมีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านหรือว่าหลายล้านหลายสิบล้านในลักษณะแบบนี้ก็ได้ถ้าเป็นคนที่มีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ระดับไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้นมีโอกาสที่จะได้สัมผัสเงินตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง สามสิบ ล้านเลยทีเดียวนะครับรวยโดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะฮะถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ชีวิตพลิกผันครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับโชคลาภการเงินของท่านนั้นบอกได้เลยนะครับผู้ที่เกิดปีเถาะปังมากๆดีมากๆยิ่งใหญ่มากๆครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของความรักของผู้ที่เกิดปีเถาะกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับความรักของท่านนั้นมีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังนะครับคนที่เป็นโสดบางท่านจะมีโอกาสได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่สองถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับ บางท่านเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีที่คุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษากันได้ทุกเรื่องในลักษณะแบบนี้บางทีบางท่านนั้นจะไปลงทุนก็มีโอกาสที่จะได้เพื่อนที่ดีเป็นหุ้นส่วนในการลงทุนทำธุรกิจมีโอกาสเจริญก้าวหน้าถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังนี่นะฮะถ้าเป็นเรื่องของคนรักคู่รักหนึ่งจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและสามจะเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ดีล่ะเป็นไพ่ใบไหนครับนี่คือไพ่สี่ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่สี่ถ้วยบางทีผู้ที่เกิดปีเถาะนั้นอาจจะมีคนเข้ามารักมาชอบมาจีบอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่ายังไม่ถูกใจยังไม่โดนใจเพราะว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่วางสเปคเกี่ยวกับคนรักเอาไว้สูงมากๆว่าคนรักต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้มันยังไม่โดนใจสมมติว่ามันมีห้าข้อที่ตัวท่านเองนั้นได้ตั้งเป้าเอาไว้มันอาจจะถูกใจเพียงสี่ข้อตัวท่านเองนั้นก็ยังไม่เลือกนะครับในตอนนี้จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สองเนี่ยไพ่เจ็ดดาบนั้นเป็นความรักแบบลับๆคือคบกันแบบลับๆเช่นวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่นะครับก็คือไปเช่าหอไปเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดอยู่ด้วยกันเลยโดยที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับรู้อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือไม่ก็คือว่ามีการแอบคบกันมีคู่มีแฟนอยู่แล้วไปมีก้งมีกิ๊กถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านโดยตรงมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักหรือว่าแฟนของท่านก็ได้ที่แอบนอกใจไปมีก้งมีกิ๊กในลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้จงระวังไว้ด้วยว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดทไม่ดีแน่นอนมันมีโอกาสที่จะทะเลาะกันรุนแรงมากๆถึงขนาดที่ว่าบ้านแตกเลยทีเดียวนะครับความรักของท่านนั้นแตกแยกอย่างนี้เป็นต้นแทนที่เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักความรักของท่านนั้นจะมีความสุขมันอาจจะกลับกลายเป็นความทุกข์รุนแรงมากๆก็ได้เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดทฉะนั้นคนที่มีคู่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วไม่ควรที่จะปันใจไปให้กับคนอื่นอยู่กับคนรักของท่านนั่นแหละดีที่สุดมีความสุขที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีเถาะประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีเถาะทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ